สวีดัสสวัสดี ขอเข้าสู่รายการ การผจญภัยของ Roblox
โรบอทไอ้ robot ไอ้ ไว้ robot ไอ้ robot
ไปเร็วพวก Roblox ไอ้พวกตาบอดทั้งหลาย
มึงอะตาบอดไอ้ไฟเหี้ยแดง
โอ้ย
เออโคตรเหม็น
ไอ้เหี้ยตัวแดง
กูอัดคลิปแม่งเลย
เดี๋ยวคิงคิมสันเนาะทำไมกูไปเกิดเนี่ย
อ๋อ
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 คอมค้าง
อ๋อ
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 อ๋ออะไรวะ ปกติเกิดแล้วบนนะ
ไม่รู้ว่ะอันนี้
เหี้ย เฮ้ยประตูสีมัน
เอ้ยเอารถตู้ไปดีกว่า
ประตูสีโคตรตุ๊ดอะมึงเอาไป
กูอัดคลิปได้เลย
ประตูสีตุ๊ดจัดอะ
นี่ไงรถตู้โคตรดูดีอะรอบเนี้ย
โอ้เอาล้ออัพรถนะ
เอารถอัพรถไง
เออต้องใช้ล้ออัพรถเขาใครๆก็ใช้กันทั้งนั้นอะ
อ๋อติดประตูไม่ได้อะ เอาไปลง TikTok ปุ๊บเด็ก Roblox ด่ากูว่าพี่เล่นอะไรของพี่เนี่ย
ไอ้กูดูกูขัด กูขัด ไอพี่เล่นไม่ตึงเลยเขา
ไหนอะ
ไอ้ไก่
ผมเล่น Roblox มาเจ็ดปีแล้ว
<laughs> แต่ชีวิตผมเล่นเป็น
โอ้
robot
อะไรใครเขาอยากเหี้ยอะไรเนี่ย
เล่นจนตัวบวม
เอ้ย what the fuck อ๋อลืมไปเอาโลอัพโหลดเนี่ยดูดูสภาพ
รูปภาพ
อย่ามึงอย่ามึงอย่า
มึงเห็นเฮียนี่ที่มันลอยมันอะเนี่ยเฮียอะไรนะ
มึงอย่าลบหลู่ล้อมรถกูมึงอย่าลบหลู่มึงอย่าลบหลู่
เป็นรอยเลย
ล้อมรถแม่งโหดจัด
เปิดฝาเลยไอ้น้อง
ไอ้พวกใช้ล้อมรถไม่เป็น มึงไม่ได้เรื่องอ่ะ
กูหาเฮียอะไรวะอ๋อหากล้วย
หากล้วยมึงจะหากล้วยทำไม ไม่เคยแจ็คสันนะใช่ไหม
อยู่ข้างบน
เราเริ่มหมด
เดี๋ยวครัวมาแปะ ไมเคิลแจ็คสัน
เด็ก Roblox
เด็ก robot แย่งไมเคิลแจ็คสัน เอ้า
ไม่ไม่ขึ้น
เอ้าหายเอ้ามาเคิลอ๋อ
โอ้ไม่ขึ้น
จิมมี่ช่วยด้วยไมเคิลติดอยู่ตรงนี้
ไม่ขึ้น
ไมเคิลมันติดอยู่ตรงเนี้ย
โอ้โห ขึ้นโคตรยาก
ไม่ขึ้นทำอย่างนี้ไม่ขึ้น
ไมเคิลมันเข้าไปทำไม ไมเคิลตัง
เออขึ้นไม่ได้
โอ
ไม้เคิลตังมันเข้า
ไม่ขึ้นต่างโยนให้โยนเกมไม่ไม่ขึ้นตัง
ไมเคิลตังโยนเกมเลย
โอ้จะไปแล้วมันไม่มีไม่ขึ้นตังละ
เออ
โอ้
ถ้าไม่มีไมเคิลตังก็ทำไง
ใครจะไปรู้วะ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ไมเคิลตัง
มันจัดไม่ได้อะคนเหมือน
ไมเคิลตัง
ช่างมันไม่ขึ้นตัง
ว่าไม่
มึงไม่ถอดออกก่อนวะ
ไม่รู้ว่ะ
มันก็เอากล้วยไปเดินจำเป็นหรอ
ได้ได้ละ เออ
กล้วยนะ
กล้วยกล้วยไหน
นั่นหรอไง
จะเอากล้วยไป
ใครจะไปรู้วะ
กูแดกเองไอ้เหี้ย
พ่อมึงกินทำไม
กล้วยแซ่บไง ปูปูปูไทยอะไรถึงใจ
เฮ้ย ไม่เห็นมีรูปแมวเลยรูปแมวหายไปไหนวะเอาอะไรจิมมี่เก็บนะ
นี่ไงวางอยู่นี่ไง
ต้องเอาไปด้วยไปไหนอะไรดิน
แมวต้องเอาไป
ไม่เอาไปอยู่แล้วอะไรดินนะ
แมวไปละไอ้เหี้ยเลอะเทอะ
พูดงี้ได้ไงวะลบหลู่ไหม
อ๋อลืมเติม
แม่งลบหลู่
รถฟังเลยเจ๊
พังเหี้ยอะไรยังไม่เติมน้ำมันเลย
ลบหลู่อะ ลบหลู่อลาดินเฉย
ไม่เต็มทางไป
เออกูกดแซมไม่ได้เอาช่างแมวมาแล้ว
นี่กวางเราอลาดินไว้บนหัวอ๋อบินมึงบินทำไมอลาดินอลาดินมันบินอะ
ลืมแปะรูปแมวเปล่า
ทิ้งแม่งไว้ตรงนี้ไหนเงี้ยแล้วก็ไป
อัดคลิปมาสามนาทีแล้วยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยอะ
มึงโยนเกมไปเหี้ย
ไอ้เขาสนมึงโยนอ่ะมึงโยนอ่ะ
ไม่กูไม่โคตรกากเลยอะเวลาอัดเข้าไปในไอ้คอมเนี่ยโคตรกระจอก
ใครสนว่าใครสนเรื่องไม้กาใครใครเขาอยากดูไม้กาแค่
รัดตา
เออเด็กเดี๋ยวเด็กเราบอกไม่พี่กากจังครับมาใช้ไม้ยี่ห้อไหนครับเนี่ยโอ้
นั้นแหละ
my god
เด็กโรบอทเลยไง
แต่งตัวก็เบียวคิงคิมสันโอ้
เออกระจอกสัตว์
เฮ้ยไม่มีไฟฉายด้วยเพิ่งเห็น เพิ่มไฟฉายมาแล้วโอ้ยหมุนเลย
ไหน
เนี่ยเดี๋ยวกูทำไมเฮียให้ดูเตะ
เอาไปดิ flashlight เนี่ย
เอามามามา
อ๋อ ไหนทำอะไรทำอะไรทำอะไร
ไหนมูฮัมหมัด
อ่ะไฟฉาย อะไรทำอะไร
แป๊บนึง
ไม่เชื่อมายากลไง
เดี๋ยวกูโชว์มายากลเปลี่ยนไมค์ กดผิดไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อ แล้วใครไปตัดคลิปด้วย
ไมค์ตัวนี้แม่งอย่างโหดอะกูบอกตรง
โอ้โห เสียงโคตรโหด
บอกตรงไมค์ตัวนี้แม่งโหดจัดไอ้เหี้ย
ทำไมวิทยุไอ้เหี้ย
ไอ้สัส
ให้เปิดวิทยุไว้ตัด
ไม่รู้ว่ะ
ไมค์ระดับโลกอะครับน้องๆน้องๆมีไมค์แบบพี่หรือเปล่า แต่พวกเด็กโรบอทไม่มีไมค์ดิตายขอตังค์แม่ซื้อ
โคตร robot เลย
ไมค์โรบอท
เอาทุก เอาพวกเด็ก robot ทั้งหลายตอนนี้รถเราก็พร้อมแล้ว
อยากรู้ว่าไมค์กูมันเหี้ยขนาดไหนวะ
วิทยุอ่ะมึงลองเปิดวิทยุฟังดู
ไม่เสียงมัน <laughs> วิทยุเลยแบบเสียงไม่ออกมาจากวิทยุเลย
ไมค์มันกากจัดเลยเหี้ย โคตรไมค์โรบอทอะ
เอา flashlight ไปด้วย
เออดูพอแล้วเด้อ
อ๋อ อ๋อกูเก็บ flashlight ไม่ได้อ๋อ
อ๋อกากกาก ไว้เอเบียลคีคิสัน
เอา flashlight เอาได้ละ what the fuck
โอ้ เอา
flashlight ไปเลย
แต่มันติดอยู่กับพื้นเงี้ยนะจิเม
มันบั๊กไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูวางไว้อ่ะ ไอ้เต้เก็บไปละ
กากจัดเลยอะ
อ๋อ อ๋อไฟ
ว่า
ไฟ
เดี๋ยวน้องๆโรบอทเขาถามไมค์พี่กากจังครับ
โอ้ โอ้โหวางไม่ได้เลยเฮียไม่วางไม่เอาไปละ
มึงขับรถเป็นมึงมาขับรถดิ
มา
ขับรถดิขับได้ไหมเนี่ยเราเอารถกูเนี่ย
นี่ผู้ชำนาญการด้านการขับรถ
เฮ้ยเราเอารถไปได้ไหม
เอ้ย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 เอาวะเอาเรื่องเอาเรื่อง
เอาเรื่อง
เอาเหลือง เอาเหลืองเอาเหลือง
อ๋อ
อ๋อมึงขับแล้วมึงขับไปไม่แน่มึงขับไปไม่ได้มึง
อะไรกูเป็นอะไรวะ
อันนี้อันนี้คนนี้เขาขับรถเป็นนะครับมันโดน
ขับไปไม่ได้
อะไรเนี่ย
อะไรนี่อะไรแท่งอะไรนะ
อะไรวะ
เอออันนี้อันนี้เลยเนี่ยเอา
อ๋อ
นี่คืออะไรครับ
ไม่รู้กันครับไม่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
กันชน กันชนหลุดไอ้เหี้ย
ไม่น่าหลุดนะอันนี้น่าจะ
กันชนบัก
ไม่หลุดก็ไม่ได้ติดไอ้เหี้ย
บั๊กนะ
กันชนแม่งบักมาแล้ว ไปผ่อนเลย
เอาเนี่ยได้ละได้ละเอากูยกได้ละอะไรวะ
โอ้ยแล้วมันก็ ทิ้งไว้ไม่ถ่วง
อ๋ออ๋ออ๋อ
กูไม่น่ากูเฟี้ยว หลอกเกิน
อ๋อ what the fuck อ๋อ แป๊บนึงนะอ๋อล้อหมุนล้อหมุนเหี้ยเลย
ล้อหมุนก็ล้อต้องหมุนดิไม่งั้นมันจะ
บัก
เออกูเอากันชนทิ้งไปละไอ้เหี้ย
ไปได้ไง เออมึงเอาทิ้งไปเถอะกันชมกันชนอ่ะ
แล้วต่อ
ไปลุยกันต่อทุกคนไปกันต่อ
แต่แบบถ้าพูดกูพูดผิดแต่น้องน้องโรบอทก็มาผมพิมพ์ว่าพี่ครับอย่างนี้ไม่ได้เรียกอย่างนี้นะครับ แม่แม่ น้องน้องโรบอทด่าผมน่ากลัวไปไว้
ไปวิทยุดิ
รถเป็นเลยวะ
ไม่รู้ว่ะ
เออเป็นไรวะ
ไอ้เฮียนี่ไม่นั่งหรอเปล่า
เอา อันไหน
มึง
มันไม่ร้อนหลุดเลย
ไอ้
เฮ้ยแล้วกู
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วกูแล้วกู
อะไรวะ
มันอยู่บนรถเนี่ยมันลงมาแล้วแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย คือตก
คนมัน
มึงลงไปทำไม
ตายไอ้โรบอทไปหลอกกู ไปไปมึงขับไปมึงขับไป
ไปไปไป นี่กระพือปีกกระพือปีก
โอ้ยใครถ่วงวะกูอยากรู้
ไม่รู้ว่ะรูปแมว
จริง
ว่าในพวกมึงต้องมีคนถ่วงอ่ะ
ไม่รู้ว่ะแขนกูยางยืดด้วยโคตรโหดอ่ะแขนกูแบบยาวเป็นกิโลเลยไม่ต้องฟัก
ไอ้ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนที่สุดกับคนนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ก็มึงอะมึงเหลี่ยมคนเดียว
ไอ้หมูหมูไอเดี๋ยวกูด้วยมีกล้ามครับน้อง
ไอ้กูไม่
เอ้ยใช่ไงมันหนักกล้ามมึงอะมึงไปออกไปไหม
เอ้ยถ้ากูกดดึงป้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นนะดึงรูปข้างหน้ากูว่ารถแม่งบินแน่เลยอ่ะ
หนักกล้ามเก ก็อย่าหาทำกัน
กูดึงทีน่าจะหายอ่ะ เปิดวิทยุดิจิมี่กูต้องเติม Robux Robux เติม Robux ตั้ง
เต็มเรือบัง
ร้อยห้าสิบเก้าบาท อ๋อสี่สิบเก้า Robux เดี๋ยวเด็กมามัน Robux ครับพี่ไม่ใช่บาท
โอ้ย
โลบาท
นี่แหละ
เออ Robux Robux
มึงขับรถเป็นไหมเนี่ย
มีด้วยเหรอน้องโลบาท
เออ นี่
มึงขับรถเป็นไหมเนี่ย เฮ้ย
กูเลี้ยวครับน้อง
เฮ้ยเกข้างเกข้างเฮ้ยเกข้างเกข้าง
โอ้ยโอ้ย ทุกคนเราจะมาสัมภาษณ์เขานะครับ
เอ้าเกข้างดำ
ช่วงนี้เป็นไงบ้างครับเออเออไม่ใช่กูไม่ใช่
เก๋
โอ้ยนี่ไงเปิดมาก็เจอแล้ว
กู เจออะไร
นี่ไงสุริยะคาดพา
อีกคลิป
โอ้ยอะไรอ่ะทุกคนโอ้ยที่อะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยมันคืออะไรกันอะไรวะ
สองเรื่องราว เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ตาบอดตาบอดอ๋อมองแล้วตาบอด
โอ้ยกูมีอะไรไม่รู้โอ้ย
นี่มองแล้วบอดกูมองแล้วบอด
โอ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเอ้ยมองมองมองแล้วไอ้นี่ด้วยมองแล้วเสียเลือดด้วยเนี่ยว่ะ
ถ้ามองจะไม่มองแล้วบอด มองแล้วบอดไงนี่กูบอด
นี่คืออะไรวะที่เนี่ย
เนี่ยแม่ง ผมมีคนจัดน่าเบื่อเกิน
มันคือเหี้ยอะไรวะ
ใช่
ไฟฉายเหรอไฟฉายเหี้ยอะไรเหมือนลำโพงที่ไหนเลย
ฮะ
มันเปิดไฟได้
What the fuck มันคืออะไรทุกคน อ๋อหมดแล้วโอ้ยอย่า อันนี้เอาไงอ่ะ
บอด
โอ้ไฟฉายมันแสบตามันดูดิอะ
โอ้ไม่เอาไม่เอาโอ้ย กูขับ
นี่เรียกไปฉายลำโพงไม่ใช่เหรอเอ้ยเฮีย
ไฟฉายลำโพง
ลำโพงอะไรนะมันมันเปิดไฟได้
ไฟฉายลำโพงไง
ใช่งี้ ไฟฉายทำไมเป็นเงี้ยไฟฉายมันทุเรศเกิน
ไม่รู้ว่ะ
แล้วเอาไงกับไอเนี่ยไอเกย์ที่เล่น
เว้ยเราเจอ
เซ็กมึง
water the underwater world อืม
โมจัดเลยอะ
ใช่แล้วครับ
ชัวร์โอ้โคตรเสียวตาเลยอืมอืม
ขอให้มึงโดนเกย์เซ็กนะไป
เจอแก๊สศูนย์จุดแปดแล้วโคตรน้อยฮะ
ไหน นี่มึงเรื่องกูเรื่องมึงเรื่องอะไรของกูนี่เกย์ที่ไหนนี่ทุเรศว่ะ
โอ้เจอ Skibidi Toilet ด้วยเด็กเราบอกชอบ
เออเฮ้ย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 แม่งแดก
โอ้ยจิมมี่มึงเห็นอะไรปะเนี่ยมึงเห็นอะไรแท่งๆนี่ปะวะมึงเห็นปะวะ
เจอแก๊ส ไอ้นัดหลบดิ
ไอ้นัดหลบดิรุ่นใหญ่จะยิง
เปิดประตูดิน้อง ไอ้น้องมาเปิดประตูดิ
กูช่วยกูช่วยกูช่วยกูกู
เออเนี่ย
มาเปิดประตูดิมาเปิดประตูดิ
โดนแดกเนี่ย มึงมาเปิดประตูดิมึงเปิดเปิดประตูดิมึงเปิดประตูดิ
เปิดประตูดิ เดี๋ยวมันเอาปืนไปช่วยมึง
เปิดไม่ได้ครับ
มึงมาดิเปิดเปิดเปิด
เฮ้ยกูยิงพลาด
เฮ้ยไอ้ไอ้นัทตายเอ้า
เต้ยื้อไว้เต้ยื้อไว้
ไอ้นัทช่วยชีวิตตัวเองเร็วโอ
โอ้โหไม่เห็นตรง้เลยกระสุน
ควายยิงก็ไม่โดนเลยอ่ะ
นี่พีชีพพีชีพเอ้ยนี่ไง
เฮ้ยวางมาดิ
ไอ้นัทชุบดิ
ช่วยพ่อมึง
ไม่ต้องชุบก็ได้รีไปรีไปยิงไอ้เหี้ยนี่ให้ตายดิเออพีชีพกูดิ
โอ้ damage โคตรเบาไอ้ที่ nerf ดิ เอาจัด nerf เพิ่มดิ
บัฟเฟอร์มันดิ
โอ้โห
เฮียช่วยชีวิตตัวเองไม่ได้แต่อ่ะ
สองเม็ดยังไม่ตาย
ช่วยชีวิตไม่ได้เนี่ย
ปืนโคตรกระจอกเลยอ่ะ
กากจัดเกม
อาร์ พี จีหรือ
ช่วย
อะไรเนี่ย
ชุบชีวิตตัวเองไม่ได้อ่ะ
โอ้โห สามเม็ดตายนะครับทุกคนปืน
โอ้โห ปืนแม่งอย่างแรง
คุณครับ ผมชุบชีวิตตัวเองไม่ได้ครับเกมกากครับ
กระสุนก็ให้มาแค่ห้านัดแม่งอย่างกาก
เออ ไม่มีรอยมันมีรอยกระสุนได้ไงวะในเมื่อใครเขายิงกระสุนที่อะไร
อะไรวะ
What the fuck
กระสุนปืนกูเนี่ยแหละ
รีปะรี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 เอ้ามันมีเครดิตติดอยู่ด้วยปะรีกัน
เออไอ้เนี่ยชุบไม่ได้เนี่ยเกมกาก
ตัด ตัดรายการ